เอมเอมเอมไหวไหม เอมระวังนะเอมเอมน้ำว่าหยุดก่อนดีกว่าไหมเอมเอมเอมระวังเอมระวังเอม เอม อีกแล้ว เอม
อื
เอม ตื่นได้แล้ว
ม
เอมตื่น โอ้ยนี่มันจะ9 โมงแล้วนะเดี๋ยวไม่ทันอาจารย์เช็คชื่อนะ
เอ้ย ไม่ไปไหนวะเฮ้ยชนแก้วเลยชนแก้
อ่ะงั้นเดี๋ยวน้ำไปรอเอมที่มอนะน้ำไปก่อน
ว
ในห้องของเจมส์และน้ำที่ห้องอยู่ติดกันทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักกันและต่างสไตล์กันอย่างสุดขั้วเชเป็นสาวห้าวมั่นรักในการปาร์ตี้เป็นชีวิตจิตใจ น้ำเป็นสาวสุดซี้ ที่อยู่ห้องติดกับชะเอม เป็นสาวโลกสวยใสซื่อที่จิตใจจดจ่ออยู่แต่กับวิชาการ
โอ๊ย เนี่ย โอ๊ย เฮ้ย9 โมงเหรอเนี่ยใส่แล้วกู
ค่ะ วันนี้เราก็มาเรียนภาษาอังกฤษกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูจะสอนเรื่อง grammar นะคะ grammar ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ
ขออนุญาตค่ะอาจารย์
ไม่มาซะพรุ่งนี้เลยล่ะ
เอมเอมนั่งนี่ อันนี้ชีสแก
มาสายชีตยังไม่เอามาอีกเหรอ
ขอโทษค่ะอาจารย์
อ่ะ เรามาเริ่มเรียนกันต่อเลยนะคะ
นี้อาจารย์สอนไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่เลย
โอ้ยฉันปวดหัวมากเลยอาจารย์สอนแบบไม่รู้เรื่องเลยอะแก
เนี่ยมีการบ้านด้วย
เออนี่ แล้ว พรุ่งเนี้ย วันอะไร
เฮ้ยเอมพรุ่งนี้วันพุธอะเขาให้ส่งงานนะเว้ยตอนเช้ารีบมาเรียนด้วยล่ะ แน
อืม่
ฉันล้อเล่นกับวันเกิดแกไง
บ้าตกใจหมดเลย
เอาของขวัญอะไรดีนะ
เอาอะไรดีนะ ซื้อเครื่องบินไหมาให้ฉันได้ปะวะ
หุยได้เลย
<laughs> ตลกอะแกเนี่ย <laughs> เออพรุ่งนี้วันเกิดฉันไปปาร์ตี้กันดีกว่า เดี๋ยวฉันเลี้ยงเองนะน้ำนะนะนะ
อืม โอเคโอเคก็ได้ก็ได้
โอเค โอเคเดี๋ยว เอาไงดีอะเราไปหาข้าวกินกันไหมหรือไงดี
ที่โรงอาหารก็ได้เพราะว่า หิวแล้วเหมือนกัน
ไป มีอะไรนะ
ไม่มั่นใจนะไม่เคยแต่งแบบนี้
เฮ้ยไม่มั่นใจได้ไงมาเราวันนี้วันเกิดเรานะ ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนกันนะโอเคปะวันนี้วันเกิดเราขอวันนึงนะ โอเคแล้วเราเข้าไปข้างในเปิดปะโอเค
มึงเป็นอะไรเนี่ย มึงกลัวอะไร นั่งเฉยๆดินั่งเฉยๆนั่งเฉยๆอ้าว Happy birthday
โอเค เฮ้ยกล้องกลับบ้านดีๆนะ
ครับผม
เอ้ยไม่ต้องห่วงดูแลนะเอ้ยขอบใจมากเลยโชคดี เอาน้ำคุยดูเลย
เอ็มเอ็มเอ็มไหวไหม เอ็มระวังนะเอ็มเอ็มน้ำว่าหยุดก่อนดีกว่าไหมเอ็มเอ็มเอ็มระวังเอ็มระวังเอ็ม
อะไรวะ
มันรู้สึกตัวแล้ว
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเอ็มระวังระวัง แขนแกหักอยู่
เฮ้ยเอาพวกมึง นี่กูมาอยู่นี่ได้ไงวะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออ คือ
เกิดอะไรขึ้นวะ
คือเมื่อคืนหลังจากที่แยกย้ายกันกลับอ่ะ แกขับรถชนเสาไฟฟ้าว่ะ คงเมามากอ่ะ เลยอยู่ในสภาพเนี้ย
อืม
เอาไหน
อ๋อ ค่อยๆขยับค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับ
โอเคเบาๆเบา
กูจำได้ว่า เมื่อคืน กูเมามาก กูขับรถมา แล้วภาพมันก็ตัดไปเลยว่ะ
ฉันว่าตอนนี้แกพักก่อนดีกว่า เอม เชื่อฉันดิ
เออมึง
อืมอืมอืม
พักก่อนดีกว่า ค่อยๆขยับค่อยๆขยับ
ขาระวัง
อืม
เฮ้ย เฮ้ย อ่ะเราถอดรองเท้า แค่นั้น เอาไป อ่ะมึงเข้าไปก่อน
เฮ้ยมึงแป๊บนึง เฮ้ย หน้ากู ทำไมหน้ากูเป็นแบบนี้อ่ะ ใช่ไร เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทำไมหน้ากูเป็นแบบนี้อ่ะ ไม่เป็นไร เปล่าไม่มีอะไร ไปพักเถอะ อืม
แต่ละหัวข้อนะคะจะแตกต่างกันไปนะคะ นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า tense นะคะ ช่องแรกนะคะคือ simple tense นะคะ คือช่องที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
เป็นอะไรของมันวะ
simple tense นะคะ เป็น tense ที่เราเรียนแบบง่ายๆ เฮ้ยมึงได้ยินข่าวปะวะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะมีนักศึกษามอเราอ่ะขับรถชนเสาไฟฟ้า
เออเออกูก็ได้ยินมาเหมือนกันเห็นเขาว่าเป็นผู้หญิงทั้งคู่เลยอ่ะมึง
เออ
รอดคนหนึ่งตายคนหนึ่งว่ะแต่
จริงเหรอ
เออไม่รู้เป็นยังไงบ้างอ่ะ คนที่รอดนี่ก็คงไม่น่าไหวเนาะ
น่ากลัวมึงขนลุกอ่ะ
เออมึงเราว่าไปกันเถอะ
เออปะ
ใครวะ
I could do. Write down all the hopes I can find, all the questions and the cries. When one day they're all left behind, if all is lost when the time that lies, they'll live.
ใครวะ
แม่ง
ไม่ไหวแล้วเนี่ย เฮีย มึงเป็นใครวะ เก่งจริงมึงก็ออกมาสิ มึงเห็นกูเป็นตัวตลกเหรอ กูไม่ตลกกับมึงนะเว้ย มึงเขียนมาทำไมเนี่ย กูไม่ต้องการ ไอ้เหี้ย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะใช่ แม่น้ำหรือเปล่าคะ นี่หนูชะเอมนะคะเพื่อนของน้ำอะค่ะ
อ๋อเออว่าไงลูกเอ็ม
เออว่า เอมติดต่อน้ำไม่ได้เลยค่ะหลายวันแล้วแล้วพอดีเอมเป็นห่วงน้ำมากอะค่ะ
นี่เอ็มไม่รู้เรื่องเลยเหรอลูก
เออ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะแม่น้ำเป็นอะไรคะ
น้ำ น้ำเหรอลูก
ใจนี้นะคะแม่ น้ำ เกิดอะไรขึ้นกับน้ำอะคะ
น้ำ ลูกน้ำเสียได้เดือนหนึ่งแล้วลูก น้ำจากพ่อและพวกเราไปแล้ว น้ำจากพวกเราไปแล้ว
ช่วงเวลา ที่มีเธอเข้ามา เปรียบดังแสงสว่างและความมืดในนิทราที่เคยหามานานนาน
เอ็มน้ำว่าหยุดก่อนดีกว่าไหมเอ็มเอ็มเอ็มระวังเอ็มระวัง
และตอนนี้ฉันมี ฉัน มีเธอที่ดี อยู่กับฉันในทุกวัน วันที่เรามีความสุขและบางวันที่เราเศร้า วันเหล่านี้ เธอทำให้ฉันได้รู้ว่ามัน อบอุ่นเพียงไหน เอา เธออย่าไปไหน จับมือฉัน อย่าปล่อยมัน